ครับโอ้โหเอาละว่าเปลี่ยนอยู่หน้าจอทีวีจอหนัง
คะแนนตอนนี้ ห้าสามแปด
ตั้งมาตั้งบวกมือ
ยังไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับ
เออหน้าเท้าไปไหลโยกโค้งหลังบวกมือไหลโยก
ยี่สิบนาทีนี่ทำไม่ได้หกร้อยก็หกร้อยขึ้น
เออ ไหลป้า มาบวกมือศีรษะเอาบวก
มีลุ้นเลยครับ จากคะแนนที่ต้องไล่หนึ่งพันหนึ่งแต้มครับ
มือ ก่อนจะครึ่งเวลาขออีกสักสองลูก
สำหรับทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ขออีกสักสองลูก
บูรณ์
เปลี่ยนลูกมาเปลี่ยนเลยทีนี้
ด้วย นาศรัทธา
เออ
ความเชื่อมั่น
อีกลูกหนึ่งก็ได้อีกลูกก็ได้ห้าห้าไว้ก่อนนะครึ่งเวลาห้าร้อยห้าสิบไว้ก่อนตั้งมาให้ดีเออมาบวกมือ
นะ อันนี้โยม ศรัทธาภาษาทะ ที่ในวาริยสูตรนะ แต่ว่าถ้า
สิบเก้า
เอาไว้
บุคคลใดได้
นาที
หน้าเท้าอ้อม้หลังบวก
ภาวนาแล ว นะ
มือ
ว่าจะเป็นเจ้าภาพ
ไหลสิบสองบวกมือ
นะ
ยี่สิบคะแนนใส่ไป
วันละ สอง
แล้วขออีกลูกหนึ่งก่อนครึ่งเวลา
แต่ถึงเวลา
ไม่ต้องเปลี่ยนเออหาอะไร
นะ มาถวายสองพัน
จำหนุ่มว่าไอ้
อันนี้ในในพระสูตรนะ
เฮ้ยบิลลี่จัดการ ไหลครับมีสิบสองคะแนน
นะก็ถือว่าจะเคย
อ่า
แปด
ฝากไว้
เอาละ
เจ็ดศูนย์
เอาห้าเจ็ดแปดไหลเต็มด้วย
มากแต่ถึงเวลาถวายน้อย
อ่าขณะนี้เวลาผ่านไปแล้วยี่สิบนาทีทำคะแนนไปแล้ว
จะเพราะอะไรโยม อย่างเรานี่ยกตัวอย่างบางวัด
ห้าร้อยเจ็ดสิบคะแนนตั้งมา
บางวัดได้แจ้งต่อสงฆ์ว่าท่านจะเป็นเจ้าภาพ
ถือ บ้าก็ให้ ตั้งมาอีกถือปะก็ให้
เวลาการแข่งขันผ่านไปแล้วยี่สิบนาที
ให้
เออ
ทำคะแนนได้ห้าเจ็ดศูนย์
พี่อุ่นรอรับรางวัลเลย
เหลือเวลาการแข่งขันอีก
ศีรษะสิบคะแนนหมายเลขแปด
ยี่สิบนาทีครับของทีมสำนักงานตำรวจแห่ง
จำนวน
กลับบ้านเถอะ
ชาติ
จะเป็นเจ้าภาพให้ถึงเวลา
ยกเป็นเด็กเลย พี่อุ่นเลย
นะ ทำบุญไม่ตามยอด
เออ
ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ
พี่เบนเลยไอ้อุ่น
เป็นวาระ
จะได้ถึงหนึ่งพันไหม
นี่คิดถึงเมียป้าตั้งมามาบวกมือ
เป็นวาระของสงฆ์ อันนี้กล่าวในพระสูตรนะ
ตั้งบวกมาทนให้ดีตั้งไว้ระวังเอาละ
ฉะนั้นที่ วัดสารแดงนี้
เคยเข้า
นะญาติโยม
เคยเข้า
ท่านใดจะเพิ่มบุญบารมีไหน
เออเอามาบวกมือ
อาตมานี่นำวาริยสูตร
ไหลโยก
นะ พ่อค้าที่มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
ว่าไว้เออไหลหยุดอย่างเดียว หนึ่งพันนี่ยังอีกเยอะนะอีกสี่ร้อยกว่านะ
นะให้ตั้งศรัทธาไว้ถึงเวลาทำบุญ
อีกสี่ร้อยกว่านะตำรวจนะ
เพิ่มบุญศรัทธาภาษาทะ
ตำรวจจ๋าอีกสี่ร้อยกว่านะจ๊ะตั้งให้ดีโอ้
ฉะนั้นพ่อค้าแม่ขาย วัดสะแดงเนี่ย
มันนะสิบฟ้าสิบสองคะแนน
คณะกรรมการวัด
ตั้งไว้พุทโธธัมโมสังโฆ
ได้จัดบริเวณ ที่ค้าขาย
ถือ
ให้ท่านได้รับความสะดวกโอ
เรียบร้อย อ่า
้
เอาใหม่
มีช่องทางเดินที่โล่ง
เอาถือมาพวกมือตั้งมา
พระพุทธา แสงไฟส่องสว่าง
เรียบ ร้อย
นะแล้วก็ค่าแผงก็ไม่แพง
เออเรียบร้อยนิดเดียวขวานิดเดียวเออเอาขวานิดเดียว
ระวังเพิ่มบุญบารมีนะทำบุญตามศรัทธา
ถือขวานิด
ติดผ้าป่าลอยฟ้า
เดียวสิบคะแนน
สี่ทุ่ม
อ้าวญาติโยม
ไป
ที่พวกเราชาวบางกะดีนะเออ
สี่ทุ่มครึ่ง เราจะ
ถ้าต่อ
อีกลูกหนึ่งหก
กล่าว
บูชาที่ต่อพระป่าลอยฟ้าเรา
ร้อยครั้งที่สอง อีกลูกหนึ่งหก
เดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งเราก็
ร้อยเอ
จะถวายพระป่าแล้ว
อ
นะพระต่อบูชาแบงค์
มาบวก
เรียนเชิญเจริญ
เบอร์เล็กเบอร์น้อยนะเออเชิญจ้า
มือ หน้าเท้าตั้งให้ดี บวกมือ
การบุญของวัดสารแดง
มาบวก มือตั้งไว้เอาละแขน
จิตอาสาที่มาจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนทอง
เรียบร้อย สิบห้า โอ้อีกแล้วเว้ยหลายลูกแล้วเว้ยทีมนี้เว้ย
ความสุข นะทำหน้าที่
เออทำไมมันรุนแรงจังวะ
ดอกไม้งดงา
เออ ข้างหลัง
จิตใจ คำว่างาม
เต็มหกร้อยห้าคะแนน
น้ำประพรมดอกไม้สด
เอาละหลังบวกมือโอ้ครั้งที่สองไม่เข้าแล้วเปล่า
นะ เรียกว่า
เอา
ดอกไม้ ได้รับน้ำแผ่ความชุ่มฉ่
เออสิบห้าชน
หกร้อยห้าคะแนนแล้วครับ
มามาข้างบวกมา
ำสาธุทุกท่าน
ข้างไว้
กองบุญหน้าใจ
ยี่สิบสอง
อีก
ทอง
นาที
สี่ร้อยนักกีฬา เอออีกสี่ร้อยสิบแปดนาทีมาบวกมืออีกสิบห้า
พระเดช
อีกสี่ร้อยได้แชมป์เลยครับ
อีกสี่ร้อยนาทีละสองลูกเอา
ฉะนั้น
อ่าครั้งที่สอง
เรามีความสุขด้วยตัวเราเอง
นาทีต้องได้สองลูก
แต่ความ
เออ
อยู่ของคนอื่น
เอ อ
ก็เพราะจิตใจ
ตั้งมือตั้งไว้
นั้นมีเมตตา
นาทีละสองลูกได้ไม่ได้ท่านผู้ชมดูกัน
ท่านอุปมาว่า เหมือนปลา
ลุ้นกันครึ่งหลังนี่แหละสนุกแน่
เมตตาเปรียบเหมือนน้ำ
อ่าครึ่งหลังนี่แหละสนุกแน่
ถ้าจิตขาดเมตตาก็เหมือนปลาขาดน้ำปลาขาดน้ำน้ำก็ตาย
ข้างลงมา เออ
คนที่มีเมตตา
เอา สิบห้าไม่ยอมเข้าตั้งไว้อีกแล้ว
ก็ย่อมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เอ็นดู
เออเอา มาพวกมือสิบห้าคะแนนใส่
อาจจะไม่
แรง
ไป
ต่อแบงค์ต่อบุญนะโยมนะเชิญจ้า
ใส่ไป เออ
เดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็
ให้เราได้ทำบุญกับ
เต็ม
อาจจะถวายพระป่าแล้วโยมได้มา
ที่มี
เออ
โมทนาบุญด้วยกัน
และฉะนั้นการทำบุญเนี่ยจะได้บุญก็ต้อง
อ่าเชิญจ้า
เออแต่เว้ย
นะทำทาน
อ่าเดี๋ยวนั่งหลวงพ่อสธหนึ่งองค์โยม
นะ นะถ้าเราทำบุญกับพระ
พระหลวงพ่อหลวงพ่อสธหนึ่งองค์หนึ่งร้อยบาท
เออ
ก็ย่อมมีอานิสงส์ม
จ้าเชิญนี้จ้า
เอาละ
าก
ต่อไปสามเต็ม
นะ ถ้าเราทำบุญกับ
นี่ลา
ผู้มีศีล นะอานิสงส์ของบุญก็น้อยกว่า
หางบวกมือ
นะ กับพระสงฆ์ผู้มีศีล
เออ
ต้องไม่ท้อนะครับต้องไม่ท้อนะครับทีมตำรวจ
เราทำบุญกับสัตว์เดรัจฉาน
ไล่ได้เลยครับหนึ่งพันเนี่ย
นะก็ได้บุญเหมือนกันโยม
เออเอา
แต่ก็ยังน้อยกว่าการทำบุญกับบุคคลผู้มีศีล
เฮ้ย ศีรษะเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าไม่ว่าจะกับ
นี่ไง ข้างบวกมา
นะทำบุญ
มาไปโอ้ใจเย็นว่ะ
ปล่อยปล่อยปลาหรือทำบุญกับ
เออใจเย็นสิบ
เวลาดีคะแนนดีด้วยครับ
หกนาทีเหลือ
ก็ล้วนแต่
เออสิบหกนาทีตอนนี้เท่าไหร่แล้วเหลืออีก
เป็นการสั่งสม บุญบารมีนะเช่นเดียวกันนะ
เออสามร้อยห้าสิบสิบหกนาทีได้หรือไม่ได้เดี๋ยวมาดูกัน
ฉะนั้นก็ เรียนเชิญเจริญพร
เหลืออีกสิบหกนาทีครับ
ช่วงนี้ท่านผู้ชมมันกดดันช่วงนี้แหละ
มา
คะแนนตอนนี้หกห้าศูนย์
อ่าช่วงนี้แหละมา
ที่มาต่อแบงค์ต่อ
เทียนทอง
ตั้งไว้
บุญกัน
ดอกไม้
ถึงหลังบวกมา
เดี๋ยวจะมากจะน้อย
ได้
มาบวกไป
นะใช้อย่างสวยงามโยม
ตามศรัทธา เราได้บุญกันทั้ง
เรามาไหว้พระกราบพระดอกไม้ที่เราน้อมบูชา
อ่ะ เดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งเราก็จะทอดแล้วเชิญจ้า
นะพระรัตนตรัยเป็นดอกไม้
หลังบวกตั้งให้ดี มาบวกมาโว้ยช่วยกันแล้ว
ที่สวยงาม นะก็
ช่วยกันกรรมการทันหรือไม่ทัน
เดี๋ยวเราจะมาร่วมโมทนาบุญด้วยกันวัดป่าลอยฟ้า
ไม่รู้
ชูใจ
สี่ทุ่มครึ่ง
เออ
นะ ให้เรานั้น
สิบสามร้อยห้าสิบคะแนนเวลาก็ประมาณสิบห้านาที
นะได้ มีความสุขมีความเบิกบาน
อีกสามร้อยห้าสิบเอ็ดคะแนน
กองบุญเรียนรอรับประทาน
ได้แชมป์เลยครับม้าโบกมืออีกสิบห้าคะแนนครับหมายเลขแปด
หมายเลขแปด สิบห้าคะแนนเอา
นะ ถวายสังฆทานด้านในอุโบสถโยม
หกหกห้า เราติดแปดคะแนนครับแปดคะแนนครับท่านผู้ชม
นะ ใครสุขภาพ
ขอไป
ไม่แข็งแรง
เออห้าบวกมือ
นะ
เอา
บุญถวายสังฆทานนะ
ห้าบวก ห้าแปด
มีที่เป็น
หกห้าแปด
ของเหมาะกับสมณะสารูป
หกห้าแปดเหรออ้าวโธ
นะในชุด่สังฆทาน
อ่า
หรือ
หกห้า
ไป
ว่ายา
แปด
มา
รักษาโรคนะอย่างนี้
แปดคะแนน
นะก็เป็นอานิสงส์นะ
เออเอาเออแปดคะแนน
ถวาย
ดังดี
ยากับพระภิกษุสงฆ์
เรียบร้อย สิบสอง
ก็ทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงเหมือนพระ
เออหลังบวกมาแล้ว ศีรษะ
พาหุละ
มา
หรือว่าจะ
เอ อไปเร็ว
ทำโรงทานนะ
ขยับกันไปอีกว่าสิบห้านาทีสามร้อยกว่าเออ
นะตอนนี้ ท่าน พระอาจารย์ ลูกก็ทำหน้าที่ต้อนรับศรัทธาญาติโย
มัน เออมันหยุดไม่ได้
ม
มันหยุดไม่ได้
พระอาจารย์ทุกแผนกเลย
ตำรวจเอ้ยมันหยุดไม่ได้
วัดศาลาแดงนี่ท่าน
แปดคะแนนใส่ไป
ช่วยกันทำหน้าที่อย่าง
แปดสองสิบหก
เออ
สมบูรณ์นะ
ครั้งที่สองครั้งที่สอง
หก
พอเสร็จงานแล้ว
หกคราวนี้เป็นหก
เออเอาครั้งที่สาม
ก็ช่วยกันเก็บกวาดพระ
หมาบวกหกหก
เอา
ธรรมกายที่เรียก
เออ
แปดหกเป็น
ว่าบริเวณ
เต็มด้วย
สี่
เอาเลยเว้ย
สี่เจ็ด
มีบริเวณด
เอา
ี
ศีรษะเอ
เจ็ดเป็นแปด
อใส่ไปอย่างนี้ดีอย่างนี้มีโอกาสอีกสองลูกเจ็ดร้อยครั้งที่สอง
บุคลากรที่มีความรู้นี่ก็เรียกว่าบริกรดี
ครั้งที่สอง
มาแล้วต้อนรับแขกน้ำกินน้ำใช้นี่ก็
เอาขอ มาลมอย่าเพิ่งมาเว้ย ลมอย่าเพิ่งมาเว้ย
บริการ เนี่ย
ลมอย่าเพิ่งมาเว้ยเออตั้งมาฮึบมาบวก
และวัดศาลาแดงเนี่ยมีทั้ง นะ
มือศีรษะ
ศิษยานุศิษย์
ป้า
นะ
ตั้งไว้ข้างบวก
เรียกว่าบริวาร
มือโอ้ยมันวิ่งดีเหลือเกินนะข้างบวกมา
บริเวณ บริวาร
หลังบวกมา
บริการ บริกร
โอ้ยี่สิบคะแนน
ครบเลยนะ
แล้ว
รับหลวงพ่อไปเลยพอลูก
นะก็เจริญพรญาติโยมดอกไม้
หลังบวกมือยังไม่
ขอ
สวยสด
กระโดด
โชคดีลูก
งามเรานั้นได้
โอ้โห
เอาละ
ชนขอบชนบ่อยจัง
เออหกแปด
บูชาธูปเทียนทอง
ลูกหนึ่งก่อน
หลังบวกมือยี่สิบคะแนน
ยี่สิบคะแนนเจ็ดศูนย์สี่แล้วเหลือเวลาสิบสามนาที
ทอง ไปขอบคุณ บารมีนะที่หน้าอุโบสถ
สิบสามนาทีสามร้อยเหรอข้างลงมือ
ถวาย ติดต้นผ้าป่าหน้าอุโบสถ
ข้างลงมือสิบสอง เอาละอีกสอง
นะ
ทางเต็ม
วัดแสดงจัดมา
หลังวงมา
อยากจะถูกปัจจัยของ
เอาโว้ยอีกเท่าไหร่
ไล่ได้นะครับไล่ได้นะครับตำรวจ
สาธุชนทุกท่าน นะก็จะ
อีกสองร้อยแปดสิบห้าคะแนน
นำไว้บำรุงพระพุทธศาสนา
อีกสองร้อยแปดสิบห้าคะแนน
เวลาอีกประมาณสิบสาม
ทั้งขอ
เหลือเวลาการไล่อีกสิบสามนาทีไม่ถึงดีครับ
นาทีไม่ถึงดี สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนมา
ไม่ว่า
เอาครับสู้ครับสู้สู้ไอ้หลังบวกเกือบไปแล้ว
จากหนึ่งได้หรือไม่ได้ ว่ายังไม่
เจดี ย์
รู้
มาบวกมืออีกสิบห้าคะแนน
สิบห้าคะแนนเหลือสิบ ไป
ชำรุด
เอ
นะเช่นว่าอาจจะมีไฟ
อ เอาเฮ้ย
ดับ
ไล่ไปทีละหลักทีละหลัก
ควรจะยกให้แสงสว่าง และ
ขึ้นมา
จุดประสงค์
ค่อยๆไล่ทีละลูกทีละลูกเดี๋ยวก็ทานครับ
ตั้งดีเอาเลยหลังบวกมือ
หลังบวกมือออกมาอีกแล้ว
น้ำเงินแดงกิ้ว
หลังบวกโต้กัน
หลังบวกมือ
หลังบวกมือ
เออเอาเรียบร้อย
เอาเอา หลังบวกมือ
ว่า
เป็นเอกลักษณ์
งั้นลูกหนักๆมาสู้แล้วครับ
ศีรษะ ยกไว้ยกไว้
จะบูรณะ นะ ให้สวยสดงดงามมั่นคงและบูรณาการ
มามา ศีรษะไป หัวมาเรียบ
บูรณาการในการใช้งาน
ร้อย เออสิบคะแนน
ศีรษะอีกสิบคะแนน
ยุคสมัย
เจ็ดสี่หนึ่งครับ
เออไปไปไป เร็วลุยลุยลุยสิบสองนาที
สมัย ให้คน
สิบสองนาที
ทุกวัยได้
สิบสองนาทีเหลือ
โดดเต็มโดดเต็มโดดลงเต็ม
ทุกวันนี้เราก็จะมี
เอา มา
ทางขึ้น
เออเอาเวิร์ก
กับ อายุ
มือ
ทาง
มันต้องรัวมันต้องรัว ศีรษะสิบคะแนน
อายาโยม
เออเอา
คะแนนคะแนนตอนนี้เจ็ดหกหก
นี่เพิ่งเดินทางมาเอง
เออเฮ้ยเจ็ดหก
ครับเจ็ดหกหก
มาต่อแม็ก
หก
อีกนิดเดียวอีกนิด
ต่อบุญกันโยม
หลังบวก
เดียว
เดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็
มือ บวกมือ
หลังวงมือโอ้ย
ป่าแล้วโยมสี่ทุ่มครึ่ง
บวกมา
หลังวงมือไม่ถึง
เออ
ลงหลัง
เฮ้ย
ฉะนั้นราชโมทนา
ประคอง มาบวกสิบห้า
เอาตำรวจสู้ๆ
ตั้ง
เราต่อ
ครับ
ไว้
ลูกค้ากัน
มาบวกสิบห้า
มาวงสิบห้าเฮ้ย
ทำบุญตามศรัทธา
ม้วนม้วนขอบ
หน้าเท้า
และท่านใด
ฮึบหลังบวกมือ
หลังวงมือ
มาแล้วจ้า
ยางยางยางตอนเดี๋ยวก็โดน
ว่า โลงศพไป
เอ อ
ที่
เอา
ก็แจ้งได้
ฮึบมาบวกมือโอ้ยชนอีกว่า
เจ็ดหกหกครับ
ตั้งมาศีรษะ
ท่านก็จะได้ออกไป
มานี่ก็ชนเอาละสิบเอ็ดนาทีโดยประมาณ
อนุโมทนา ให้กับ
เหลือเวลาอีกสิบเอ็ดนาที
เออ สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าได้แชมป์ครับ
สองร้อยกว่าสองร้อย
การทำบุญลง
สี่สิบเอ้าฮึบ
นะ
เออ
ตามศรัทธา
สองร้อยสี่สิบเว้ยสิบนาที
เป็นเจ้าภาพ ไปเราก็
สิบ
ครึ่ง
ทำได้
นาที
อ่าสิบนาทีครึ่ง
บูชาวัตถุมงคลของ
หลังบวกเข้าไปก่อน
เอ อยี่สิบคะแนนเอาละเอ
หลังบวกเบอร์ยี่สิบคะแนนครับโกมินหมายเลขสาม
อ เอาละจ้ามาแล้วลูกใหญ่ๆอย่างนี้มีโอกาสท่าน
หลวงพระ เจ้าวาดวัดสารแดง
ขอขอเอาให้เต็มเอาให้เต็ม
ผู้ชม ใหญ่ๆอย่างนี้มีโอกาส
บูชา ตอนนี้นะก็จะเป็น
ว่าตั้งมาหน้าเท้า
เหรียญทองแดงหรือว่า
ศีรษะสิบคะแนน
ศีรษะอีกสิบคะแนนบวกคะแนนไป
เอาเลยอ่า
เจ็ด เก้าหก
หัวเต็ม
ถ้าแปดร้อยแล้วลูกเดียวแปดร้อย
โยมนำโค้ด ไอ้ยาโค้ด
สั่งจอง
ไอ้ยาโค้ดเป็นพันโลงอยู่สอนอไหนวะเนี่ย
ก็ แจ้งความประสงค์ที่
เอ
เออ้
ยเกือบเข้า
จารย์และที่
แล้วทำไมไม่เอาโค้ดตำรวจมาวะเอาพันโลงมาทำไมวะทำไม
นะ ก็ ศรัทธาสาธุชน
สิบนาทีเต็ม
มงคลนิพพาน
สิบนาทีเต็มสองร้อยคะแนนสองร้อยห้าคะแนน
เหลือเวลาการแข่งขันอีกสิบนาที คะแนนเวลานี้เจ็ด
ที่พุทธา
สองร้อยห้าคะแน
เก้า หกคะแนนครับ
นเอาแล้วจ้า
หลังโบกมืออีกยี่สิบคะแนน
เริ่มแล้ว เอาละได้ดูแน่ท่านผู้ชมอ่าได้สนุกหลังวงเต็มได้ดูความสนุกของการ
หลักพันมาแน่หลักพันมาแน่
เราเรียกว่า
สมถะ
ตรวจคะแนนตะกร้อ
สนุกครับตะกร้อวันชิงวัดสารแดง
ของสำนักงานตำรวจเอาเราจะได้ไม่ได้ด้วยความเข้มข้นสิบสองคะแนน
คะแนนแปดสามไล่กันสูสี ข้างโบกมืออีกสิบสองคะแนน
เอาละไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วเมื่อเสียงนกหวีดไม่ดังไม่มียอมแพ้
ก็ย่อม
เวลาดีด้วยเดี๋ยวเวลาดีด้วย
ที่ได้
แปดสองแปดแปดสามแปดแล้วเอาละเว้ย
ญาติโยมก็ค้า
อ่าหัวเต็มหัวเต็ม
บารมี
หลังบวกมือ
ตอนนี้
อ่า
นะ
ข้างบวก
เอ
มือ้
ย
ตั้งไว้ข้างบวก
อาจจะ
เอ้ย
มือ
สี่ทุ่ม
เออไหลมา
อาญาโยมเพิ่งเดินทางมาก็ดีเชิญจ้าเออ
กระโดดไว้
ร่วม
เอาเว้ยออด
ต่อ
เอ
เอ
แม็กต่อบุญกัน้ก่อน้
ย
ย
โยมนะ
ตั้งมาออด
เออต่อแม็กต่อบุญก่อน
เอาเอ้ย
เอ้ ย
แหมมันครับ
อะไรวะ
รู้จัก
เออเอา
เอาแปดสามแปด
เดี๋ยวพอหลวงพ่อทศร
บ้าเก้านาทีเก้านาทีเก้านาทีร้อย
เก้านาทีแปดสามแปด
ถวายเป็นภัตตา
ยี่สิบสามคะแนนเอาฮึบ
เดี๋ยวพอหลวงพ่อทศรหนึ่งองค์จ้า
พระเดช
ร้อยหกสิบสามคะแนนเอาฮึบป้า
วัดสารแดง
เอาเอา
เรียบร้อย
ไล่ฐานครับไล่ฐานครับ
เออ ไม่มันก็
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เออถือว่าเวลาเป็นต่อนะตำรวจนะ
โค้งหลังบวก โอ้โห ไปชนขอบห่วงบน
เออถือว่าเวลาตำรวจเป็นต่อนะ
หลับ
ไม่ได้เป็นรองเลย
อ้าว
ที่
อ่าตามเวลาแล้วนี่
เข้าไปก่อนเอ้ย สูงไปนิดเดียว
เออจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
แปดสามแป ด
อ่าจะทำได้ไหมเอาหรือเปล่า
ตา
เนิบ
และก็
ตั้งไว้หลังบวกเรียบร้อ้ย
โอ ย
นิดเดียว
เอา
เรียบ
โอ้ย
ร้อย มาบวกมือ
สา
แปดนาทีกับสองสิบหกอ้าวเวลานี่
เหลือเวลาแปดนาทีครับ เข้าไปก่อน
มาด้วย
ไม่
นาทีละสองลูก
ชนยัง
นาทีละสองลูกมาเลย มาบวก
มาโบกมือสิบห้าคะแนน
มือสิบห้า มันเข้าให้เต็มเต็มเลยเลยแล้วอย่า อย่ามาห้อยครั้งที่สอง
ส่องสว่าง
มันเสียวเว้ย
นะบูช
เข้าไปก่อนเอาโค้งหลังโบกมืออีกยี่สิบคะแนนโกมินโกมิน
อ่ายี่สิบคะแนนครับ อ่า ครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่สองเหลืออีกครั้งหนึ่ง อ่าอีกครั้ง
เอาให้เต็มเอาให้เต็มคะแนนแปดเจ็ดสาม
หนึ่ง
ตทัคคะ
เอาอีกครั้ง
เอาโค้งหลังบวกมืออีกยี่สิบคะแนนเต็มแล้วครับ
หนึ่งเต็มไปเลย เอายี่สิบคะแนนแปดเก้าสามเออ
แปดเก้าสามอีกร้อยแต้ม
อ่าเดี๋ยว
เอา
นิดๆ
จ้าโยมจ้า
อีกสองลูก
เอาเอาช่วยกันครับ
เหลือคะแนนอีกประมาณเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่วะ
ที่รถกับข้าวมาก็ดีนะโยม
มาแน่มาแน่
เออร้อยแปดคะแนนเหรอ
สมัย
ร้อยแปดคะแนนเหลือเวลาเจ็ดนาที
โอ้ยอีกร้อยแปดคะแนนได้แชมป์ครับเหลือเวลาอีกเจ็ดนาที
เอาละจ้า เหลือ ยากไหมจ๊ะนี่
อาไปอยู่แล้วต่อแม่ตะบุญกันนะโยมนะเออ
ว่า โอ้ ยัง
หรือจะเอาไปกราบแล้วกับพ่อ
หมดบวกเต็มหมายเลขเก้า
แปด
ห้าบวกโอ้
ของผู้ใหญ่ราช
ยไอ้หมายเลขสามนี่มันโหดจริงๆนะเอ
สอง
เอาไปต่อแบงค์ต่อบุญกันโยม
เออ
เอาแล้วครับเก้าสองศูนย์แล้วครับไล่มาแล้วไล่มาแล้ว
เราไม่ยอมเหรอ เป็นรองเหรอโอ้เป็นรองนะเอถ้าบวกเนี่ยนะ
มาโบกมือยังไง ไล่และทัน
ถ้ายุบลองด้วยนะ
หรือสิ่ง
แน่นอนโอ้
มั่นใจ
ที่
ย
เหรอ
ก็
เออแล้วเอเคยเก่งตอนไหนวะ
ทำการถวายพระป่า ลอยฟ้าโยม
แล้ว
แต่โยมมาเดินทางมาถึงแล้ว
อ๋อว่าเยอะนะไอ้เคยเก่งตอนไหนวะเอามาแปดสิบคะแนนแปดสิบเอ็ดคะแนนได้หรือ
โยมไม่ได้ต่อบุญต่อแม่ก็เชิญจ้า
อีกแปดลูกครับอีกแปดลูกแซงได้ครับ
เปล่าเร็ว เวลาเหลือหกนาที
เชิญจ้า
เวลาเหลืออีกหกนาทีเอาเอาเอา
ยี่สิบวินาที ลุกมา เอาละโอ้ไม่สบายนะแปดสิบเอ็ดนี่คะแนนนี่
เอามาต่อแบงค์
ไล่ได้
ไม่ต้อง
ต่อบุญกันที่ก่อน
ไล่ได้ไล่ได้
อ่า
เอ้ย
เออ
เป็น
เอาละ
สถาน
แหมกูรำคาญในเบอร์
เอ้ย
สี่แล้วเลย
เอาขอโชคดีจ้า
เออ
ดีแล้ว
โอ้ย
ฮึบ
เกิด
ฟ้าบวกเออใจเย็นหมอตั้ม
ใส
หมอตำรวจหมอตำรวจอ่า
ที่
นะ
นะ
เนี่ยหมอเป็นหมอ
พระธรรมวินัย
เออไม่ใช่
โอ
ไม่ใช่คนละโรงพยาบาล
้ยเข้าไปแล้วหลุดออกมาอีกน่าเสียดาย
อ่านี่โรงพยาบาลชุมพล
เอาเชิญจ้าอ่ะ
ตั้งมา หมอตำรวจแผนกสูตินารีเวชหมายเลขสิบ
ต่อแบงค์ต่อบุญก่อน คนเล็กคนน้อย
เอาเร็วห้านาทีครึ่งเฮ้ยหยุดเหรอ
ห้านาที
เอาขอโชคดี
อย่าหยุดขยับก่อนเว้ย
ครึ่งแปดลูกครับแปดลูกขยับแต้มก่อนขยับแต้มก่อน
ขยับคะแนนก่อนโว้ย
เก้าสองศูนย์
ท่านโยม
แปดสิบเอ็ดคะแนนเวลาห้านาทีครึ่ง
มาโบกมือเข้าไปก่อนข้างโบกไม่ข้างโบกมือไม่ถึง
หมอตั้มมันเอาได้ มันเอา
มาได้ครับมาได้
ได้
เพียง
ไหลโอ้โหถึงไหลเร็วเร็วแชมป์เอ้ยตั้งมา
ว่าเราเกิดมาแล้ว สว่างมาสว่างไปนะ
นักกีฬาก็เหนื่อยครับสู้เต็มที่ครับ
ญาติโยมทุกท่านที่เข้ามาที่วัดสารแดง
ไหลเออ
สี่สิบนาที
เรา
เอาเร็วแปดสิบมันต้องได้ดู
ทำไม่หยุดเลยครับ
เป็นกุศลนะ
แล้วแต่ตอนนี้ยังมาอยู่แค่อันดับสาม
ตาของเราเนี่ย
เอออันดับสองก็
มาบูชาดอกไม
มาเก้าห้าหนึ่ง
้ แล้วก็เข้าไปในอุโบสถ
โอ้โห เออ
ไปกราบ
ห้านาทีเต็ม
อธิษฐานขอพร
ห้านาทีเต็มแปดสิบคะแน
ห้านาทีเต็มครับเวลา เวลา
น
พุทธชินราช
เวลาเหลือเหลือพอทำได้เลยครับห้านาทีเต็มแปด
เออ ตั้งมาเอา
บูช
ลูกเอา
ข้างบวกมือสิบโอ้
ข้างมือสิบสองคะแนนครับ
สิบสองคะแนนไป
เทียน เป็นการพุทธ
เอาแล้วมาแล้ว
เออ
บูชา
เร็ว
แปลว่า
ข้างบวกเต็มไหลมา
ส่วนที่หนึ่ง
ค่อยๆมาค่อยๆมา
กระโดดแปดคะแน
ที่
กระโดดอีกแปดคะแนน
น เอาแล้วว่าหกสิบคะแนนหกสิบเอ็ดคะแนน
แต่ดอกไม้ธูปเทียนก็คือตัวของเรา
ได้หรือไม่ได้เอาละสี่นาทีกว่าสี่
ที่บูชา
เอาเชิญจ้า
นาทีครึ่ง
เทียน
ขอเอาให้อยู่เว้ย
ญาติโยมที่เดินทางมา
ขอปลดให้ได้เว้ยเออเออโอ้ย
เออ
อีกหกลูกได้แชมป์
และมาหลวงพ่อ
สมณะ
ก็มาตอบแล้วตอบคุณทุกคนไปแล้วสี่ทุ่มครึ่ง
เอา เออ
อ้าวช่วยการช่วยการไล่สิบสองคะแนน
ไหลสิบสองคะแนนเลย
บวกไป
อ่าเร็ว
เก้าห้าสอง
ห้าลูกห้าลูกอย่างนี้
เป็น การเห็นว่า
ห้าลูก
อนุตตริยะ
ขึ้นมา
ตาของเรา
ได้ดีขอเน้นให้ดีขอเล็ก
เทียนสองเล่มบูชาพระธรรม้วินัย
มันต้อง ได ตั้งมา
มือของเราที่ประนม
มันต้อง ได้
โอ้ยสิบสองคะแนน
สิบสองคะแนน หกสิบสี่หกสิบสี่
เก้าหกสี่
สี่นาที
ดอกปทุม
อันที่สอง
แลดอก
เอา ไหลสิบสองเจ็ดสิบหก
กายของเราเนี่ยที่ดำรง
ไหลเต็ม
อยู่มี
มาได้มาแน่มาแน่
ขาขา มีหัว
โอ้โหโอ้ย
เนี่ย
เหลืออีกยี่สิบเอ็ด
เก้าเจ็ดหก
เราไม่ได้ลง
คะแนน
เหลืออีกสองลูก
โอ้โห อีกยี่สิบห้าคะแนน
ว่า
อีกยี่สิบโอ้ยแปดคะแนน
เอ้ ย
เรา
ใส่ไป
ของเราเนี่ย
โอ้
แปด
สงสัยว่าแชมป์จะอยู่กับทีมตำรวจแล้วแหละ
เทียนทอง เรา
เฮ้ยแชมป์เก่าอ่ะ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
สองลูกสองลูก
แชมป์เก่าด้วยนี่เป็นแชมป์เก่าด้วยแล้ว
สองลูกแชมป์สองลูก
เหลืออีกเท่าไหร่
ที่ท่านพระอาจารย์ท่านบอกว่า
เหลืออีกสิบหกแต้มเอ้ยไม่ใช่
เอาเชิญญาติโยม
โอ้ ยเวลา
สองลูก
พูดถึงเชิญจ้า
เหลือ เหลืออีกสิบเจ็ดคะแนน
สี่
เข้าก่อนลูกหนึ่งเข้าก่อนลูกหนึ่ง
เออเหลือเวลาสามนาที
เหลือเวลาสามนาทีเอาเข้าก่อนลูกหนึ่ง
เอ อ
ขาว
ผมบอกแล้วว่าว่า
ยี่สิบสี่กุมภาตรงกับวันเสาร์นี้
ขึ้นลงไม่เกินยี่สิบคะแนนแล้วแพ้กันนี่ฮึบเออ
เป็นความ
เข้าก่อนลูกหนึ่งเข้าก่อนลูกหนึ่งมาแน่มา
อย่าชะล่าใจเอา
เคารพ
แน่
พี่มิน
สักการะ
ฮึบเอาป้าพี่มิน
นะ ในพระรัตน
เอ
ป้าเออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอ
อ
วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่กุมภานี้นะ
ออีก หกคะแนน เอาลูกสิบเอ็ดคะแนนไม่มี
ไหลเดียวแชมป์ไหลเดียวแชมป์
ชา
เออลูกสิบเอ็ดคะแนนไม่มีด้วยต้องสองลูก
ลูก
ความศรัทธา
ต้อง
ลูกไหลเข้าไปแชมป์
ไหลนี่ละลูกเดียวว่า
ลูกไหลได้แชมป์
อ้าวขึ้นกระโดด
ศาสนา ก็
อ้าวเวลาดีเวลาเหลือเยอะ
เออเหลือเวลาเหลือสองนาที
มี
มาแน่มาแน่
ยี่สิบวินาที
ไม่ได้โยมก็
สองลูกนี่มันสบาย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยคะแนนขึ้น
ต่อไปกับคนงานจ้า
เออมันส ไป
เอา
อีกลูกเดียวลูกอะไรก็ได้
เพียงดี
ห้าเก้าแปดแล้วอีกลูกเดียว one more game
อีก ลูกเดียวแชมป์เอา
one more game โอเค thank you very good
เอ้ ย ลูกนี้เข้าได้แชมป์เอา
จับเข่าเอา ฮึบ
เวลาเหลือเยอะใจเย็นๆอะไรก็ได้แชมป์แน่นอน
แต่ก็จะอะไรก็ได้ ทุกลูก อะไรก็ได้เหลือเวลาสองนาทีเต็มโอ
เหลือโอ้ยใจเย็นๆช้้าๆเวลาด
ย สบายสบาย
ี เอ้ย
เออมีอย่างเดียวที่ทำให้ท่านแพ้ได้
เอา
ผมบอกเลยคือกรรมการเป่าหมดเวลาตอนนี้
เอาโอ
ได้ดิเออ้ แพ้ไม่ได้แล้วแชมป์เลย
ลูกนี้ลูกเดียวแชมป์ลูกเดียวแชมป์
ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงอย่าแรงอย่าแรง
ช้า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 
นาทีครึ่ง
เหลือนาทีครึ่งยังมีเวลาเยอะไอ้
นาทีครึ่ง เรียบร้อยอ่าอย่าเร่งออฟอย่าเร่งตัวเองอย่าเร่งตัวเอง
ลูกแปรก็แชมป์แล้ว โดด
เรียบอ่าปรบมือท่านผู้ชมอ่า
อ้า ว ได้แชมป์แล้วครับทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ขณะนี้ครับหนึ่งพันหนึ่งคะแนนเอาละมาอยู่อันดับหนึ่ง
แปดแปดสองสิบ
ลงแล้วเดินต่อไปต่อเชิญนะครับ
หนึ่งพันหกคะแนนนะ
โอม
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วชนะไปแล้วไม่เอาโค้ชจะเปลี่ยนลูกอย่างเดียวอ่าแหม่ซ้อมไหลหน้าดูวะแต่ซ้อมไหลหน้าดูจะมาแดกให้เองเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ เข้าดูเลยเออแถวที่สองสิบสองคะแนนอ่าหนึ่งพันสิบแปดคะแนนนาทีสุดท้ายเก่งจริงเตะพันหนึ่งดูวะ อ่าเก่งจริงเตะพันหนึ่งร้อยเนี่ยกูจะเลิก
สุดยอดครับทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ถ้าเตะได้จะเลิกภาควางไงเดินกลับบ้านเลยอ่า
วันนี้สุดยอดมากครับไล่อีกสิบสองคะแนนครับ
เอาเลยเตะเลยเอา อ่าสิบสองคะแนน
แซงขาดครับ
ไหลเต็มหนึ่งพันสามสิบเออ
ลงทางขึ้นก็
เข้ามาแล้วเอาดิจะเอาจริงเอาดิห้าพันได้ข่าว
ยินดีกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ
อ่าเอาไปเลยห้าพัน
ทำคะแนน หนึ่งพันสามสิบคะแนนตอนนี้ครับเวลาเหลืออีกครึ่งนาทีครับได้แชมป์
อ่า อ่าพันหนึ่งร้อยร้อยไปเหรออ่า
งานประจำปีวัดศาลาแดงแน่นอนแล้วครับ
อ่า ไม่เหมือนเอาฮึบอ่าใครเข่าหมายเลขสามเอาไปห้าพันบาทเอาละจากจากกรรมการบริหารสมาคมอ่า เออไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง อ่าหมดเวลา
หมดเวลาการแข่งขันครับทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อ่าขอเสียงตบมือครับมาก็สำนักงานตำรวจชาติทำคะแนนไปหนึ่งพัน
ทำคะแนนไปได้หนึ่งพันสามสิบ คะแนนครับ
สามสิบคะแนนนะครับก็
แชมป์งานประจำปีตะกร้อลอดห่วงวัดศาลาแดงปีนี้เป็นของทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับได้ครองแชมป์อีกหนึ่งปี
โยมที่
ก็ต้องขอขอบคุณ
นะครับ
เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมกันนะครับ
ไปฝากหลวงพ่อพิราชแล้วยังไม่ได้ตั้ง
วันนี้
เอาครับอ่า
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับส่งต่อเลยครับ เราเข้ามานะครับ
เดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งเรา